ฉันบังเอิญเจอพ่อที่ห้าง เขาจูงมือเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเรียกพ่อฉันว่าพ่อเหมือนกัน ฉันชื่อน้องบีม อายุ 24 ปี ตลอดชีวิตฉันภูมิใจในพ่อมาก พ่อเป็นนักธุรกิจ ทำงานหนัก เดินทางบ่อย แต่ก็รักครอบครัว หรืออย่างน้อยฉันก็คิดอย่างนั้น จนกระทั่งวันที่ความจริงถูกเปิดเผย วันที่โลกของฉันพังทลาย เรื่องเกิดขึ้นเมื่อ 2 ปีก่อน ฉันไปเดินห้างคนเดียว กำลังจะขึ้นบันไดเลื่อน แล้วก็เห็นพ่อยืนที่ชั้นบน ฉันดีใจ กำลังจะเรียก แต่แล้วก็หยุด เพราะข้างๆพ่อมีผู้หญิงคนหนึ่ง และเด็กผู้หญิงอีกคน พ่อจูงมือเด็กคนนั้น ยิ้มให้เธออย่างอบอุ่น ฉันยืนตรงนั้น หัวใจหยุดเต้น เด็กผู้หญิงคนนั้นเรียกพ่อฉันว่าพ่อ ฉันไม่ได้เรียกพ่อ ฉันเดินออกจากห้าง กลับบ้าน ล็อกตัวอยู่ในห้อง ฉันไม่รู้จะทำอย่างไร คืนนั้นพ่อกลับบ้าน บอกว่าไปทำงานต่างจังหวัดมาตลอด พ่อหอมแม่ หอมฉัน เหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันรู้สึกขยะแขยง พ่อโกหกมาตลอด ทุกครั้งที่บอกว่าไปทำงาน พ่ออาจจะอยู่กับครอบครัวอีกครอบครัว ทุกวันที่ไม่อยู่บ้าน พ่ออาจจะอยู่กับพวกเขา และฉันอาจไม่ได้เป็นลูกคนเดียวของพ่อเหมือนที่ฉันคิด ฉันเก็บความลับนี้ไว้คนเดียว ไม่กล้าบอกแม่ กลัวแม่จะเจ็บปวด แต่ฉันต้องรู้ความจริง ฉันแอบตามพ่อ สืบหาข้อมูล จนในที่สุดก็รู้ทุกอย่าง พ่อมีภรรยาอีกคน มานานกว่า 20 ปี เกือบจะนานเท่าที่แต่งงานกับแม่ เด็กผู้หญิงคนนั้นชื่อน้องแพร อายุ 18 ปี อายุน้อยกว่าฉันแค่ 6 ปี พ่อมีชีวิตอีกชีวิตหนึ่งที่เราไม่เคยรู้ มีบ้านอีกหลัง มีครอบครัวอีกครอบครัว มีลูกอีกคน และพ่อซ่อนมันไว้ได้ตลอด 20 ปี ฉันตัดสินใจเผชิญหน้ากับพ่อ ไม่บอกแม่ก่อน เพราะอยากฟังจากปากพ่อเอง คืนนั้นฉันถามพ่อตรงๆ พ่อ ใครคือผู้หญิงที่ห้าง และเด็กที่เรียกพ่อว่าพ่อ หน้าพ่อซีดลง เขาไม่ได้ปฏิเสธ เขาแค่ถอนหายใจ แล้วบอกว่า ลูก พ่อขอโทษ พ่อทำผิด แต่พ่อรักลูกทุกคน รักแม่ทุกคน พ่อแค่ไม่สามารถเลือกได้ ไม่สามารถเลือก พ่อเลือกที่จะโกหกมา 20 ปี เลือกที่จะมีครอบครัวซ้อน เลือกที่จะหลอกทุกคน นั่นคือการไม่เลือกหรอ ฉันตัดสินใจบอกแม่ แม่ไม่ร้องไห้ แม่แค่นิ่ง นิ่งไปนาน แม่บอกว่า แม่สงสัยมานานแล้ว แต่ไม่กล้าเผชิญความจริง แม่กลัว แม่รู้มาตลอด หรืออย่างน้อยก็สงสัย แต่แม่เลือกที่จะไม่รู้ เพราะแม่กลัวจะสูญเสียครอบครัว พ่อกับแม่หย่ากัน พ่อย้ายไปอยู่กับครอบครัวอีกฝั่ง ทรัพย์สินถูกแบ่ง ชีวิตที่เคยสมบูรณ์แบบพังทลาย แต่สิ่งที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่การที่พ่อแม่เลือกกัน แต่คือการที่ฉันรู้ว่าชีวิต 24 ปีของฉัน ตั้งอยู่บนความโกหก วันนี้ 2 ปีผ่านไป ฉันยังไม่ได้คุยกับพ่อ ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะไม่รู้จะพูดอะไร พ่อส่งข้อความมาเป็นระยะ บอกว่าคิดถึง บอกว่าขอโทษ ฉันอ่านทุกข้อความ แต่ไม่ตอบ แม่เข้มแข็งขึ้น แม่เริ่มทำธุรกิจเล็กๆ ของตัวเอง แม่บอกว่าเสียเวลากับผู้ชายมาพอแล้ว ถึงเวลาใช้ชีวิตเพื่อตัวเองบ้าง ส่วนฉัน ฉันเจอน้องแพรเมื่อเดือนที่แล้ว เธอบอกว่าอยากรู้จักพี่สาว ฉันลังเล แต่สุดท้ายก็ตกลง เพราะเธอไม่ได้ผิดอะไร เธอก็เป็นเหยื่อของความโกหกของพ่อเหมือนกัน เรานัดเจอกันที่ร้านกาแฟ เธอหน้าคล้ายพ่อมาก เหมือนมองกระจกเงาของตัวเอง เราคุยกันนาน ร้องไห้ด้วยกัน และในที่สุดก็กลายเป็นพี่น้อง พี่น้องที่ไม่ได้เลือก แต่โชคชะตาทำให้เราเจอกัน ความลับไม่มีวันซ่อนได้ตลอดไป และเมื่อมันถูกเปิดเผย มันจะทำลายทุกอย่างที่สร้างมา ถ้าคุณกำลังซ่อนความลับจากครอบครัว จงรู้ไว้ว่า วันหนึ่ง ความจริงจะปรากฏ และคนที่เจ็บปวดที่สุด คือคนที่คุณบอกว่ารัก